ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มาอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับ นี่คันนี้ครับ ขึ้นรอครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่ ถ้าใครสนใจครับ นี่ถ้าใครสนใจครับ แบบไหนครับ โทรมาทักมาสอบถามอู่ได้ครับนี่
จังหวัดเลยที่โทรมาว่าไงเนาะ
นี่มีโทรมาสอบถามอยู่นะครับนี่ คนจังหวัดเลยครับ ถ้าเอาจริงโทรมาเลยครับนี่ ทางอู่เพลาลอยก็มีครับ แหนบก็มีเยอะครับ อยากเสริมหนาขนาดไหนทางอู่จัดให้ได้หมดครับนี่ นี่คันนี้ยังรอเจ้าของอยู่นะครับนี่ แต่พอดีช่างติดธุระครับกลับบ้านครับ ขึ้นไว้ตั้งแต่เมื่อก่อนประมาณ2 วันนะครับนี่ นี่ครับคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามข้อมูลถามรายละเอียดกับทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ เผื่ออยากจะได้เพลาลอย ไอ แหนบเสริมแหนบครับนี่ทางอู่ก็จัดให้ได้นะครับนี่ เพราะว่าเพิ่งขึ้นแค่ตัวโครงสร้างครับนี่ แค่พื้นกระบะครับนี่ ทางอู่จัดให้ได้ครับคันซีก็สวยๆเลยครับนี่ คันซีฟอร์ดครับคันนี้ เกียร์ก็เป็นของเกียร์ฟอร์ดเลยครับนี่ นี่เราวางตำแหน่งเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เหลือแต่เจ้าของครับนี่ถ้าใครสนใจก็รีบเลยครับ โทรมาสอบถามทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ ทางอู่ก็เตรียมคันซีไว้รอ FC เยอะเลยครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีกี่คันนะครับนี่ คันซีครับนี่ทางอู่เตรียมไว้หลายคันเลยครับนี่ เริ่มจากตัวนี้นะครับนี่ D-Max ครับเพิ่งเอามาเมื่อวานนะครับนี่ คันซีครับคันซีใหญ่ๆเลยครับคันซี D-Max นี่ ถ้าใครสนใจคันนี้ครับอยากได้คันซีใหญ่ๆแบบนี้นี่ครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับนี่ ถ้าจองคันนี้อยากได้คันซีนี้นี่ทางอู่ก็จะลากเข้าก่อนครับ เพราะว่าถ้าจะเอาคันซี D-Max ครับนี่ทางอู่ก็จะทำให้ก่อนเลยนะครับนี่ เพราะว่าคันที่ขึ้น ไอ้พื้นกระบะแล้วยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่ เอามาสดๆร้อนๆเลยครับเอามาเมื่อวานครับ เอามาจากขอนแก่นนะครับคันนี้ มาสดๆเลยครับ มาถึงเมื่อวาน6 โมงเย็นครับนี่ไปลากมาจากขอนแก่นนะครับ นี่ นี่หรือใครอยากจะได้คันซีอย่างอื่นครับเดี๋ยวพาไปดูอีกครับนี่ ถ้าใครอยากได้คันซีของ Isuzu ครับนี่ Isuzu รุ่นนี้ครับนี่คันนี้ก็รอนะครับนี่ รอรื้ออยู่ครับนี่ คันนี้เครื่องสตาร์ทติดนะครับแต่ว่าเครื่องหลวมครับ นี่ถ้าใครสนใจอยากจะได้คันซีครับ วันนี้ก็ซื้อมาไว้เลาะเอาคันซีครับ ทำอีแตนนะครับนี่ถ้าใครจะซื้อสภาพนี้ทางอูก็ขายนะครับนี่ ทางอูก็ขายครับหัวกงหัวเก๋งนี่ บบชุดเกียร์ครับนี่ นี่ครับทางอูก็ขายนะครับนี่ ถ้าไม่มีใครขายสนใจครับทางอูก็จะรื้อเอามาทำอีแตนนะครับนี่ นี่ครับทางอูซื้อมาเยอะครับนี่สต็อกคันซีไว้เยอะครับนี่ คันนี้ก็จะเอาไว้รื้อเหมือนกันครับแต่ทางอูยังไม่มีเวลานะครับนี่ เราจะเอา มาขึ้น ทำอีแตนเหมือนกันนะครับคันนี้นี่ ครับทางอูเตรียมไว้รอ FC หลายคันเลยครับเผื่อใครสนใจคันซีแบบไหนครับ โทรมาทักโทรมาสอบถามทางอูได้เลยนะครับนี่ จะให้อูเสริมเนบ หรือว่าจะเอาแขวนล้อครับสามเพลาก็ได้ครับนี่ หรือจะใส่เกียร์2ลูกครับ ทางอูจัดให้ได้หมดครับสโลทางอูก็มีนะครับนี่ เพิ่มอีกเล็กน้อยครับไม่เยอะครับนี่ 3-4 พันครับใส่สโล ถ้าใครชอบครับ นี่ แต่แถวบ้านผมฮิตเกียร์2ลูกครับนี่ ใส่เกียร์2ลูกแรงกว่าสโลอีกครับนี่ แถวนี้ถ้าทางอื่นยังไม่เคยได้ใช้ครับน่าจะเอาไปลองดูครับเกียร์2ลูกครับ ถ้าใครสนใจแบบไหนครับโทรมาทักโทรมาสอบถามรายละเอียดกับทางอู่ได้เลยนะครับนี่ นี่ครับเพลาลอยทางอู่ก็เตรียมไว้แล้วครับใครอยากได้เพลาลอยครับ นี่ครับยางหนาๆเลยครับเพลาใหญ่ๆครับนี่ ไว้บรรทุกโดยเฉพาะเลยครับนี่เพลาลอยครับ ใส่อีแตนนี่ครับนี่บรรทุก 4-5 ตันครับ6 ตันสบายๆเลยครับนี่เพลาลอยครับ ถ้าใครสนใจรายละเอียดแบบไหนครับโทรมาทักโทรมาสอบถามทางอู่ได้เลยนะครับนี่ ทางอู่ยินดีตอบทุกคำถามครับนี่ โทรมาปรึกษาได้ครับนี่หรือว่าใครจะจองครับ อยากได้คันซีตัวไหนครับจองได้ครับทางอู่จะขึ้นให้ก่อนเลยนะครับนี่ เพราะว่าตัวที่ขึ้น ตัวที่ทำกระบะหลังแล้วครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ถ้าใครอยากจองคันซีดีแม็กครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คันซีดีแม็กเหมือนกันนะครับนี่ ทางอู่เตรียมไว้2อันเลยครับนี่คันซีดีแม็กครับ ถ้าใครสนใจครับ โทรมาทักโทรมาสอบถามกับทางอู่ได้เลยนะครับนี่ ถ้ารีบใช้รถครับ ทางอู่ก็จะขึ้นให้ก่อนเลยนี่ครับ คันสีไม่มีปะมีผุนะครับนี่คันสีสวยๆเลยครับนี่ ไม่มีรอยรงรอยร้าวครับ คัดแต่คันสีดีๆให้เลยนะครับนี่ ไม่มีบุดมีเบี้ยวครับคันซี นี่ครับ เรามีทีมงานคุณภาพครับ คัดคันซีมาอย่างดีครับนี่ FC ไม่ต้องห่วงครับ กลัวว่าจะดามจะปะจะผุครับ เรามีทีมงานคัดคันซีมาให้อย่างดีเลยครับนี่ ดูครับ นี่ ดีแม็กครับ คันซีดีแม็กครับนี่ คันซีใหญ่ๆครับ ไม่มียุบเลยครับนี่บรรทุก นี่ครับ ถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับนี่หรือจะให้ทางอู่วางเครื่องให้ด้วยครับ ตอนนี้ทางอู่ก็มีอยู่ 2-3 เครื่องครับ140 กับ 155 ครับนี่ ใครสนใจครับ นี่คันนี้ครับพวงมาลัย power ด้วยนะครับนี่ ถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับนี่ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามข้อมูลกับทางอู่ได้เลยครับนี่ หรือจะเอาแค่ตัวเปล่าครับนี่ทางอู่ก็ พร้อมจัดส่งให้ถึงที่ครับนี่มีบริการส่งให้พร้อม ถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ สวัสดีครับ